หมดตัดแถว
เวลาตั้งแถวอยู่ในที่ตรงครับ
การสืบสวน กอง วัดกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4นำข้าราชการตำรวจ กองบังคับการปฏิบัติการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 4มาเพื่อรอรับฟังคำ ข้อราชการ ประจำสัปดาห์นี้พร้อมแล้ว
เอา สบายครับ ที่แจ้งก่อนเลยครับ
ผู้ควบคุมแถวสั่งตามสบายนะครับ
แจ้งนะครับ พอดีเมื่อวันศุกร์มีหนังสือด่วนที่สุดมาจากบก.ทศนะครับแจ้งว่าต่อไปนี้นะครับทุกหน่วยจะต้องรายงานเลขไมล์รถทุกวันที่5ของเดือน เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่มีชื่อดูแลรถ หรือท่านใดก็ตามนะครับที่มีชื่อดูแลแต่ได้ขับรถขอความกรุณาให้ลงในแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลรถทุกวันที่30ของเดือนครับต้องส่งผมเพราะว่าผมต้องรายงานไปที่บก.ทศ เพราะว่าขอบใจนะครับ แต่สำหรับท่านอื่นนะครับ ขอความกรุณานะครับท่านใดก็ตามที่ถึงไม่ใช่ชื่อผู้ดูแลรถครับถามน้องกบนะครับตสคือต้องการตรวจสอบภายในครับกองตรวจสอบภายในจะมาตรวจเตือนนะครับทุกบก ถ้าไม่
เอาเร็วเร็วเร็ว ร้อยตำรวจเอกธีรพงศ์ครับ ธีรพงศ์ภาคหนู
ครับ
ร้อยตำรวจเอกนิตินัย วรา
ครับ
ตำรวจอนุชา
ตอนนี้เป็นการตรวจจำนวนนะครับ
จ่าตำรวจสุรเชษฐ์ สิงห์พินครับ ครับ ปรินทร์บ4จิตรกรบ4จิตรเอกพีรพล พรหมจารย์ครับ วงศ์สัพพจารย์ว4จิตรเอกกสิดิษฐ์
ครับ
พงพัฒน์ว4อธิพงศ์ว4อภิรักษ์ม4ป4ต่อไปร้อยโทไพศิษฐ์ ร้อยโทชัยรัตน์ ร้อยโทชัยรัตน์พลบำรุง ครับ ขอพี่มนต์ขออนุญาตนะครับ บางที มันรู้สึกได้ ผมก็เคยโกหกไงผมก็เลยรู้ว่าคนโกหกโกหก
นี่เป็นการตรวจจำนวนประจำสัปดาห์นะครับ จะตรวจจำนวนทุกวันจันทร์นะครับ ที่มีภารกิจยกเว้นอาทิตย์ไหนจะมีภารกิจ
ดาบตำรวจธนา ครับ
สำคัญหรือว่าติดราชการก็จะ
ดาบตำรวจกิจนิยม ขออนุญาตนะครับเมื่อเช้า
ก็จะ
ดาบตำรวจนิติกร
เลื่อนไปเป็นวันอื่นนะครับ
ดาบตำรวจคติวงศ์ สิบตำรวจอภิเดช ครับ ตำรวจเอกปรมินทร์ นะครับ ตำรวจเอกพงศกร รัตนธรรมกุล ตำรวจเอกวีรวัฒน์ ครับ ตำรวจเอกเจตลินครับ ตำรวจเอกอัครพงศ์ ตำรวจเอกคมชาญ ตำรวจเอกคมชาญครับ นะครับตำรวจเอกเสกสรร ครับ นะครับมีบศูนย์ผู้บัญชานะครับฝากมาให้ประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่อง การนำใบป .4 ของตัวเองทุกใบนะครับทุกกระบอก ที่ตัวเองครอบครองอยู่นะครับ นำส่งธุรการนะครับเพื่อจะให้นฤดลเป็นคนรวบรวมส่ง นะครับ ก็คือแล้วอย่าไอ้นั่นนะครับ เพราะว่ามันเช็คจากไทม์ได้ว่าใครครอบครองกี่กระบอก นะครับไม่ใช่ว่า มันแอบไม่ได้มันโกหกไม่ได้นะครับ แล้ว ข้อห่วงใยนิดนึงในการที่จะไปขายต่อนะครับ ขายต่อ ไม่ใช่โอนลอยไปอย่างเดียวนั่นคือผิดกฎหมายยังขายต่อการขายยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่โอนย้ายไม่ได้สมบูรณ์การขายที่สมบูรณ์ก็คือต้อง ผู้จะซื้อเนี่ยก็คือต้องไปขอใบป.3นะครับใบป.เหมือนจะซื้อปืนใหม่นั่นแหละต้องไปขอใบป.3มีใบป.3ปั๊บสองคนผู้จะซื้อจะขายต้องจับมือไป ทำการโอนที่กรมการปกครองนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นผู้ว่าการอำเภอใช่ไหม อันนี้ถึงจะเรียกว่าการ ขายสมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้กูขายให้มึงกูมีใบป.4กูขายให้มึงเอาใบเอาแต่ไม่เจอนะโดนก็ไปฝากไว้ก็ได้เดี๋ยวจะทำสมุดคุมไว้ว่าใคร นำส่งแล้วไม่นำส่งแล้ว แล้วรายละเอียดนั้นน่ะก็คือมันทางปบเนี่ยเขา ตรวจจากไทม์หมดแล้วว่าใครครอบครองกี่กระบอกนะครับนำส่งให้ครบนะครับภายในวันนี้ให้จบเดี๋ยวเขาจะมาตรวจเดี๋ยวบก.เขาจะมาตรวจมันจะ ทำให้เรียบร้อยถ้าคาอยู่มันก็ไม่จบนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันนะครับ จะได้จบเป็นเรื่องๆไปนะครับช่วงนี้นายเขาเน้นย้ำเรื่องนี้ก็ต้องเด้งตามหน่อย
ปูนแตกเลยนะ
ใครวิ่งไม่ได้แยกไปสังเกตกัน
นี่ว่าปูนแตกเนาะ
วันนี้
แยกไปครับแยกไปครับ
จะมีการศึก แถวนะครับ
ยืนดูนะยืนดูนะ ทั้งหมดเริ่มทั้งหมดจะเหลา ตบแล้วเด้งเป็นม้าเลยเมื่อก่อนนะอันนี้ตัวอย่างครับเมื่อก่อน ไม่เอาแล้วหมดแล้วแบบนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ ไม่ใช้แล้ว 1 ฟุต1 ฟุต1ไม้บรรทัดพอนะครับมือจะไม่นี่แล้วจะไม่อย่างนี้แล้ว พอสวยงามนะครับ ตบเท้าเล่นข้อหน่อย กับผมใครตำแหน่งอะไรนำ ใครมาเพื่ออะไรแค่นั้นแหละ ใครนำอะไรนำใครมาเพื่ออะไรแค่นั้นเลย นะครับ รองสารวัตรนะครับ กูใครวะ